สวัสดีค่ะ พบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ บรรยากาศยามเย็น วันนี้มีไม้มาแบ่งเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าพามาชมไม้นอกตู้ก่อนนะคะ นี่อวดนิดต้นนี้นิดนึงเกาะเกร็ดค่ะ เกาะเกร็ดด่างสวยมากต้นนี้ขออวดหน่อย <laughs> น้องด่างเหลืองนะคะ สวยมากต้องอวดนิดนึงนี่อันนี้ธาตุบางแก้วจ้ะ อยู่นอกตู้นะคะ ไม้นอกตู้ ไม่มีเทพสายรุ้งค่ะ เทพสายรุ้งหน่อ จนหน่อจะโตเท่าต้นแม่แล้วเราก็ยังไม่ได้แงะนะคะ มาดูเรื่อยๆค่ะ อันนี้เท้ากบิลพรหมนะคะ หมอสีน้อยใบใหม่มาแล้วค่ะ ใบกลม กัดสีแดงแป๊ดเลย สวยมากนะคะ นี่บรรยากาศยามเย็นดูไม้นอกตู้กันนิดนึง นะคะ มีเวลาว่างเรามาดูไม้นอกตู้กันนิดนึงนะคะแต่มีไม้มาแบ่งค่ะคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูไม้วันนี้ว่ามีอะไรมาแบ่งปันเพื่อนๆบ้างนะคะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรมาแบ่งบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนจะแบ่งไม้ เดี๋ยวแจ้งกติกาการสั่งซื้อวิธีการสั่งซื้อให้ทราบนิดนึงนะคะสวนบอนสีเขยสุพรรณตั้งอยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แต่ว่าทางสวนของเรามีบริการจัดส่งให้ โดยมีค่าจัดส่งนะคะ เหมานะคะ 60 บาทได้ทั้งโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ คือไม่บวกเพิ่มสั่งกี่กระถางก็ได้นะคะ แพ็คส่งส่งด่วนไปรษณีย์ไทยนะคะ แพ็คส่งแบบครอบแก้วนะคะ ต้นไหนครอบแก้วไม่ได้พันห่อลังให้นะคะ มา แล้วก็วิธีการสั่งซื้อแนะนำนะคะ เวลาสั่งซื้อเนี่ย ถ้าจดชื่อมาจะเช็คไม้ได้ง่ายมากๆเลย ค่อนข้างจะง่ายเลยนะคะ เราจะรู้เลยว่า ต้นนี้ยังอยู่ไหมมีสำรองหรือเปล่า เพราะว่าบางต้นมีสำรองบางต้นมีแค่ต้นเดียวนะคะ จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 098-265-0905 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ หรือจะสแกน QR code ที่หน้าจอที่ทิ้งไว้ให้ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ วันนี้ดูแล้วยังไม่เจอไม้ที่ถูกใจแอดไลน์ไว้ก่อนได้นะคะ ทักทายกันไว้ก่อนได้เลย ครั้งหน้ามาเจอคลิปหน้ามาเจอต้นไม้ที่ถูกใจจะได้สั่งซื้อกันได้ง่ายได้ไวขึ้นติดต่อกันได้ง่ายขึ้นนะคะ เริ่มกันเลยเริ่มที่อะไรดี ใกล้ๆมือก่อนเนาะ สาวนครชัยศรีค่ะ ขออนุญาตเป็นต้นนี้ก่อนเลย สาวนครชัยศรีต้นนี้น่าเก็บมาก จะบอกว่าน้องจิ๋วแจ๋วนะคะ ไม่ต่างกับต้นที่ขายไปเมื่อคลิปก่อนเลย อันนั้นคือต้นโต ต้นนี้จิ๋วแจ๋วยังไง ดูใบล่างใบนี้นะคะ น้องออกชมพู เสร็จแล้วมาข้างบนออกอะไร ออกเหลือง ออกชมพูเนี่ย ครบสีนะคะ สาวนครชัยศรีแนะนำให้เก็บแบบครบสีอย่างนี้นะคะ ถ้าชอบนะ แนะนำเลยนะคะ เนี่ยสวยมากนะคะ แบ่งให้ในราคา 150 บาทมี2ต้น เดี๋ยวให้ดูทีละต้นก่อน ต้นที่1จะเป็นแบบนี้ ต่างเทพมากๆเลย ใบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู ใบนี้คือน้องด่างนะคะ แต่น้องด่างเหลืองแล้วเหลือบชมพูสังเกตใบดีๆนะคะ เนี่ยคล้ายๆต้นคล้ายๆกับใบเนี้ยค่ะ คือน้องจะเหลือบชมพูมา ส่วนใบล่างจะเป็นด่างชมพูนะคะ เนี่ยน้องออกชมพูแล้วแค่ยังไม่กัดสีเท่านั้นเอง กระถาง4นิ้วค่ะ สาวนครชัยศรีแบ่งให้150 บาท ด่างเทพแบบนี้เอาไปในราคา150ด่างทุกใบไม่มีหลุดทุกมุมนะคะ กระถางที่2ค่ะ สาวนครชัยศรีเหมือนกันน้องด่างเทพเหมือนกัน หลอดใหม่มาแล้วออกเหลืองมาเลยให้เห็นเลยนะคะ เนี่ยสังเกตดูหลอดใหม่มาแล้วนะคะ น้องเหลืองมาเลย ต้นนี้ก็ครบสีเหมือนกันต้นที่2ราคาเท่ากันค่ะ เอาไป150 บาทนะคะสำหรับสาวนครชัยศรีมี2ต้นนะคะ1กับ2ด่างเทพๆแบบนี้เอาไปในราคากระถางละ150 บาท ส่วนต้นนี้ศิลานักปราชญ์ค่ะศิลานักปราชญ์ด่าง อยากจะจริงๆอยากจะให้ดูต้นแม่เนาะแต่ว่ากระถางใหญ่เหลือเกินนะคะ เคยเอามาให้ดูแล้วครั้งหนึ่งน้องด่างชมพูแบบนี้ศิลานักปราชญ์เอาไป100 บาทค่ะ ด่างเกือบทุกใบเหมือนกันนะคะ เนี่ยใบนี้ก็ด่างนะ ด่างน้อยแต่เขาก็มีเชื้อด่างปลายๆมานิดนึงอ่ะอย่างอันนี้ก็ด่างนะคะ ปลายใบออกเหลืองด้วยนะคะ ด่างออกเหลืองออกชมพูด้วยนะคะ ต้นนี้ชมพูหวานเลย ใบนี้ชมพูหวานเลย ใบนี้ก็ด่างชมพูหวานเลยค่ะศิลานักปราชญ์ต้นนี้เอาไป100 บาทเท่านั้นค่ะ ที่ต้นนี้ค่ะ อันนี้เป็นไก่ทองมณีด่างนะคะ น้องด่างทุกใบอันนี้ใบใหม่นะ ใบใหม่ออกเหลืองมาเลยนะคะ เป็นไก่ทองมณีด่างนะคะ แบ่งให้ในราคา150 บาทพอค่ะ ด่างสวยๆด่างทุกใบแบบนี้ ขอบแดงสวยมากเลยนะคะ ไก่ทองมณีด่างทุกใบนะ อันนี้ใบใหม่นะคะ น้องออกเหลืองมาเลยนะคะ สวยมาก ไก่ทองมณีด่างนะคะ เอาไป150 บาทค่ะ ด่างสวยๆกระถาง4นิ้วนะคะ ต่อกันที่ต้นนี้เบญจรงค์น้ำทองค่ะ เบญจรงค์น้ำทองมีแบ่ง2กระถางนะคะ ดูทีละกระถางนะ กระถางที่1ต้นใหญ่ด่างน้อยนะคะ อันนี้แจ้งตามหน้าไม้เลย ต้นใหญ่ด่างน้อยแต่น้องมีลูกติดนะคะ น่าจะขึ้นมาจากชิ้นเขี้ยวเดียวกันนะคะ หน่อด่างเทพแบบนี้นะคะสำหรับเบญจรงค์น้ำทองมี2ต้นในกระถาง กระถางที่1เอาไปในราคา100 บาทนะคะ มีต้นโตกับต้นเล็กแถมไปให้ด้วยต้นเล็กด่างเทพๆเลยนะคะ เบญจรงค์น้ำทองค่ะ100 บาทกระถางที่1ค่ะ ต่อด้วยเบญจรงค์น้ำทองกระถางที่2ค่ะ นี่อันนี้ออกเหลืองเลยนะ ใบใหม่ออกเหลืองเลย และด่างทุกใบ ต้นนี้ด่างเทพเลยด่างทุกใบเลยสำหรับเบญจรงค์น้ำทองค่ะ เอาไปในราคา100 บาทกระถาง4นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ สังเกตใบใหม่นะออกเหลืองแล้วนะคะ สวยมาก เก็บได้เก็บนะคะ เบญจรงค์น้ำทองค่ะ กระถางละ100 บาทด่างเทพๆเลย ต่อกันที่ต้นนี้เพชรสุวรรณโชติจริงๆใบใหม่นี่ก็ออกเหลืองแล้วนะ บังแสงนิดนึงใบใหม่ออกเหลืองแล้วนะคะนี่คือใบใหม่นะอันนี้คือใบรองนะคะใบรองใบใหม่น้องด่างทุกใบนะคะ เพชรสุวรรณโชติกระถางนี้ด่างทุกใบเอาไป100 บาทเช่นเดียวกันค่ะ ใบนี้อาจจะมีช้ำน้ำหรือว่าเหี่ยวเฉาบ้างระหว่างขนส่งขอคนรับได้นะคะเอาไปเลี้ยงใหม่เดี๋ยวน้องงอกใหม่นะคะ ไม่ต้องเสียดายนะเพราะว่าด่างแบบนี้ด่างโตนะคะน้องไม่ได้เผือกทุกใบสังเกตว่าน้องมีใบเขียวแล้วก็ด่างที่ใบเขียวทุกใบนะคะน้องด่างแบบนี้คือด่างโตแล้วก็ด่างสวยด้วยนะคะ ด่างลายแบบนี้ด่างโตค่ะเอาไป100 บาทเพชรสุวรรณโชตินะคะด่างครบสีเลยต้นนี้มีเหลืองมีขาวนะคะเก็บได้เก็บนะ ต่อกันที่ต้นนี้ค่ะณเมืองนนท์ผ่าแผงนะคะเดี๋ยวให้ดูทีละใบด่างทุกใบตั้งแต่ใบแรกนี่ด่าง นี่ก็ด่างนี่ก็ด่างมานี่ด่างด่างด่างอ่ะโอเคด่างทุกใบนี่ต้นนี้ไม่ได้ใช่ไม่ใบนี้ไม่ใช่ไม่ด่างนะด่างเหมือนกันนะคะขอบใบนี่ด่างทุกใบนะคะณเมืองนนท์ผาแผงต้นนี้เอาไป100 บาทเท่านั้นค่ะ ด่างทุกใบนะคะด่างสวยด้วยด่างโตนะคะณเมืองนนท์ผาแผงค่ะแบ่งให้กระถาง4 นิ้วราคา100 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับณเมืองนนท์นะคะด่างทุกใบนะตั้งแต่ใบเบี้ยขึ้นมาเลยค่ะ น้องด่างทุกใบเลยนะคะณเมืองนนท์กระถาง4 นิ้วค่ะแบ่งให้100 บาทค่ะ มากันที่ต้นนี้ค่ะ อดใจไม่ไหวตัดใจมาปล่อยให้อีกหนึ่งต้นสำหรับซับพนมนะคะคราวที่แล้วใครไม่ได้ไปเพราะคราวที่แล้วก็แบ่งให้1กระถางเนาะครั้งนี้ก็แบ่งให้อีก1กระถางค่ะสำหรับซับพนมนะคะบอนเก่าที่น่าเก็บสะสมอีก1ตัวค่ะ น้องก็เกิดอันนี้ก็ขึ้นลายมาแล้วนะคะกระดูกก็เริ่มขึ้นลายมาแล้วเนาะเดี๋ยวให้ดูต้นแม่ ตัวอย่างตอนโตซับพนมนะคะ นี่นะคะกระดูกชัดกัดชมพูแบบนี้นะคะนี่ให้ดูกระดูกเริ่มมาแล้วสีเริ่มมาแล้วนะคะสำหรับซับพนมนะคะแบ่งให้ในราคา100 บาทราคาเท่าเดิมแล้วกันเนาะให้ราคาเท่าเดิมนะคะสำหรับซับพนมนะคะต้นนี้เป็นบอนเก่าอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บเลยนะคะสำหรับซับพนมนะคราวที่แล้วสายแทบไหม้แต่มีแบ่งแค่ต้นเดียวค่ะ <laughs> โอเคนะรอบนี้ก็ต้นเดียวเหมือนกันนะเอาไปใครไว้ก็ได้ไปแล้วกันนะคะสำหรับซับพนมนะคะกระถาง4 นิ้วค่ะ ต้นกำลังสวยเลยนะคะกระถาง4 100 บาทเท่านั้นสำหรับซับพนมนะคะ มากันที่บอนสายประกวดค่ะ ปราสาททองหน้าแดงๆใครรออยู่เอามาแบ่งได้อีก1ต้น50 บาทค่ะบอนสายประกวดเจอกันทุกสนามนะคะสำหรับปราสาททองค่ะแบ่งให้ในราคากระถางละ50 บาทกระถาง4 นิ้วน้องแดงสวยแล้วนะใบใหม่แดงจัดมาแล้วนะคะใครชอบแดงๆแบบนี้จัดไปเลยปราสาททองค่ะ50 บาทค่ะ ต่อกันที่ต้นนี้ศิลาหุ้มทองด่าง ด่างน้อยแล้วเนาะ ด่างน้อยแต่ก็ด่างนะอย่าดูถูกนะคะนี่ด่างใบนี้ก็ด่างนะใบนี้ก็ด่างเนาะอันนี้ออกเหลือบๆทองแต่ไม่ได้ด่างนะคะแล้วก็กัดชมพู ศิลาหุ้มทองติดด่างขอเรียกแบบนี้แล้วกันเนาะศิลาหุ้มทองติดด่างกระถางนี้ให้ไป50 บาทพอจ้ะ ใครแบบชอบไปลุ้นอย่างเงี้ยเนาะเอาไปเลยศิลาหุ้มทองกระถางนี้ติดด่างนิดๆนะคะเอาไป50 บาทพอค่ะกระถาง4 นิ้วนะ นี่ค่ะศิลาเพชรหน้าแดงนะคะกระถางนี้กระถาง4 นิ้วแต่ว่ามี2ต้นในกระถางน้องเริ่มกัดลายแล้วนะคะ ต้นนี้เริ่มกัดลายแล้วแต่ว่าอันนี้ยังนะคะเดี๋ยวแจ้งลูกค้าก่อนอันนี้เพิ่งเอาออกมาถ่ายนะคะคออาจจะตกนิดนึงไม่ต้องตกใจนะเวลาไปถึงลูกค้าคอตั้งเหมือนเดิมนะคะเนี่ย ศิลาเพชรกระถางนี้มี2ต้นในกระถางเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะมี2ต้นในกระถางนะกระถาง4 นิ้วฟอร์มกอ2ต้นในกระถางเอาไป70 บาทสำหรับศิลาเพชรค่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าแดงศิลาเพชรมีหน้าเขียวหน้าแดงนะคะตอนนี้หน้าเขียวที่สวนไม่มีแบ่งละเหลือแต่หน้าแดงค่ะนี่เลย กัดลายแบบนี้นะคะเนี่ยอย่างที่บอกว่าน้องกัดแดงแล้ว เนี่ยอย่างใบนี้เริ่มกัดลายแล้วนะคะศิลาเพชรหน้าแดง2ต้นในกระถางกระถาง4 นิ้วแบ่งให้ในราคา70 บาทเท่านั้นค่ะตกต้นละ35 บาทเองนะคะ2ต้นในกระถางเลยศิลาเพชรหน้าแดงค่ะ70 บาท มาต่อกันที่ต้นนี้ค่ะ อันนี้ถ้ามีกาบจะเรียกว่าพรมณีนะคะแต่ว่าต้นนี้กาบหลุด น้องกาบหลุดเรียกว่าพรหมณีนะคะ พรหมณีต้นนี้แบ่งให้ในราคา70 บาทเปิดหน้าหวานเจี๊ยบมาแล้วนะคะนี่ใบใหม่ให้ดูใบใหม่นะนี่ดูที่ใบใหม่นะคะ ต้นนี้แบ่งให้70 บาทสำหรับพรหมณีนะคะฟังชื่ออีกทีนะน้องกาบหลุดนะคะเป็นตัวแผงจากพรมณีค่ะถ้ามีกาบจะเรียกว่าพรมณีอันนี้กาบหลุดเรียกว่าพรหมณีนะคะแบ่งให้ในราคา70 บาทกระถาง4 นิ้วค่ะ ต้นนี้หวานเหมือนกันนะสวยหวานนะคะ กระถาง4อีก1กระถางค่ะสำหรับมหาชาติ มหาชาติกอนี้จะบอกว่าใหญ่กว่าที่เคยแบ่งไปนะคะ เวลาโตอันนี้เป็นบอนเก่านะเดี๋ยวแจ้งก่อนบอนเก่านะคะเป็นบอนใบยาวป้อมสั้นนะคะ พื้น จะออกสีส้มนะคะส้มแดงกระดูกเขียวตัดกับกระดูกเขียวนะคะอันนี้เขียวหน่อย ใบทาใบยาวป้อมสั้นนะคะพื้นส้มแดงกระดูกเขียวนะคะอันนี้มีนามว่ามหาชาติกระถางนี้มีกี่ต้นเธอ
ห้าหกต้น
น่าจะประมาณ5 ถึง 6นะคะมันแน่นมาก1 2 3 4 โอเคประมาณนั้นแหละประมาณ
เรา ทำเป็นฟอร์มก่อนเลย
มันมองแบบมันแน่นมากอ่ะ1 2 3 4ปะ
ห้าต้น
4 5ต้นนะคะลูกค้าประมาณ5ต้นอ่ะ5ต้นกอนี้ขอ80 บาท เนี่ยค่ะ ต้นละ20กว่าบาทเนาะ กอนี้กระถาง4มันแน่นมากนะคะจริงๆถ้าได้ไปเอาไปลงกระถาง6ได้เลยนะคะน้องจะพุ่งเลย
เราพร้อมกอเลยสวย
เพราะว่าเราทำฟอร์มกอให้แล้วแค่เปลี่ยนดินนะคะไม่ต้องไปรวม เอาไปกระถางเดียวแล้วเปลี่ยนดินนะคะเปลี่ยนกระถางลงกระถาง6ได้เลยนะคะมหาชาติกอนี้มีประมาณ5ต้น80 บาทพอค่ะ นะคะในกระถางมีประมาณ5ต้นนะสำหรับมหาชาตินะคะกระถางนี้80 บาทค่ะ ต่อกันที่ตับจังหวัดนะคะตับจังหวัดต้นนี้ชื่อว่าจังหวัดอ่างทองค่ะจังหวัดอ่างทองน้องจะกัดสีเป็นสีทองแดงเลยนะคะเนี่ยดูจากใบนี้ก็ได้ใบนี้เริ่มกัดสีสวยละอันนี้เป็นใบใหม่นะคะส่วนต้นนี้ก็เริ่มกัดสีแล้วเช่นเดียวกันนะคะน้องจะออกสีทองแดงนะคะตับจังหวัดชื่อว่าจังหวัดอ่างทองนะคะแบ่งให้ในราคากระถางละ100 บาทมี2กระถางด้วยกันค่ะอันนี้เป็นกระถางที่1แล้วกันนะคะกัดสี2ใบนี่เป็นกระถางที่1แล้วกันเนาะสำหรับจังหวัดอ่างทองนะคะราคา100 บาทอันนี้น่าเก็บเพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำนะคะแล้วก็ทำยากด้วยนะคะจังหวัดอ่างทองนะคะกัดสีเต็มใบจะเป็นสีออกทองแดงนะคะสมชื่อสวยเลยค่ะนะคะกัดเต็มใบแล้วขอบเขียวเล็กๆนะคะสวยมากนะคะเก็บได้ก็เก็บนะจังหวัดอ่างทองแบ่งให้ในราคากระถางละ100 บาทมีแบ่งให้2กระถางค่ะกระถางที่1แล้วก็กระถางที่2น้องอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ ฟอร์มสวยเลยฟอร์มกำลังปลูกโตค่ะ ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะจังหวัดอ่างทองแบ่งให้2กระถางค่ะสนใจต้นไหนจดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อนะคะที่เบอร์ 098-2650905 โทรได้แอดไลน์ได้นะคะแนะนำจดชื่อมาเนาะจะได้เช็คของง่ายๆนะคะ มาต่อที่ใบกลม เฮงเฮงเฮงค่ะ เฮงเฮงเฮงนะคะจะคล้ายๆกับนี่เลยเดี๋ยวให้ดูลักษณะการกัดสี เฮงเฮงนะคะลักษณะการกัดสีจะเป็นแบบนี้น้องจะเป็นพื้นแดงอมส้มแบบนี้นะคะแล้วน้องจะป้ายเปิดป้ายแบบนี้แต่ว่าลักษณะการเปิดป้ายของเขาจะคล้ายๆกับเจ้าปอแก้วเจ้าวังเจ้าสัวคืออาจจะเปิดตอนโตนะคะอาจจะไม่ได้เปิดเชียวเนาะน้องอาจจะเปิดตอนโตบางต้นก็เปิดแล้วอะอย่างอันเนี้ยก็เริ่มมาแล้วนะคะเนี่ยเฮงเฮงเฮงนะคะน้องมีชื่อว่าเฮงเฮงเฮงนะใบกลมนะคะฟอร์มสวยๆกระถาง4นิ้วแบ่งให้ต้นละ100
เปิดแล้ว
บาทเท่านั้นค่ะ เฮงเฮงเฮงเป็นบอนที่ยังไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดแนะนำให้เก็บนะ อันนี้เป็นกระถางที่2อันนี้หน้าหวานนิดนึงนะคะกระถางที่2ก็แบ่งให้ในราคา100 บาทเช่นเดียวกันสำหรับเฮงเฮงเฮงค่ะชื่อดีมากนะชื่อเป็นมงคลน่าเก็บมากเลยค่ะตอนนี้ก็เริ่มเปิดแล้วเช่นเดียวกันนะคะเริ่มเปิดหน้ามาแล้วนะคะเฮงเฮงเฮงมีแบ่ง2กระถางค่ะกระถางที่1และกระถางที่2นะคะกระถางละ100 บาทเท่านั้นค่ะกระถาง4นิ้วนะฟอร์มกำลังสวยๆเลยใบดกๆนะคะ ใบประมาณนี้น่าเก็บนะมาต่อกันที่ต้นนี้ใบกลมอีก1ตัวค่ะธิดาแม่กลองค่ะ เชื่อว่าถ้าคนที่เล่นใบใหม่นะจะโดนหลอกกันเยอะนะ <laughs> อันนี้เป็นบอนไทยแท้นะคะธิดาแม่กลองในกระถางมี2ต้นในกระถางนะคะเริ่มกัดลายกัดสีมาแล้วนะคะเป็นบอนใบกลมอีก1ตัวนี่ให้ดูนี่ เขาจะกัดแดงเต็มใบแบบนี้นะคะเป็นเม็ดแดงเม็ดใหญ่แบบนี้นะคะเต็มใบเลยเนี่ยคล้ายๆอันนี้แต่ว่าแดงจะชัดกว่านี้นะคะกระถางนี้มี2ต้นในกระถางค่ะสำหรับธิดาแม่กองแบ่งให้ในราคา80 บาทพอค่ะ ธิดาแม่กองเอาไป80 บาทนะคะใบกลมนะกัดเม็ดแดงเม็ดใหญ่นะคะเต็มใบสวยเลยค่ะต้นนี้ก็น่าเก็บอีก1ตัวเหมือนกันมี2ต้นในกระถางเอาไป80 บาทนะคะ มาต่อกันที่ต้นนี้ค่ะเจ้าปอแก้ว เจ้าปอแก้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันไปทีละใบนะคะ น้องไม่ใช่อันเนี้ยก็หน้าไม่ถึงกับหวานมากแต่น้องเปิดลายทุกใบแล้วนะคะให้ดูเนี่ยค่ะ น้องเปิดป้ายทุกใบแล้วนะคะ เจ้าปอแก้วให้ดูเลยเนี่ยทุกใบจริงๆนะคะต้นเนี้ย ทุกใบจริงๆอ่ะให้ดูใบใหม่ใบใหม่ยิ่งจึ้งให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมคะใบใหม่ยิ่งจึ้งแล้วเปิดลายทุกใบเลยอันนี้อยู่ในกระถางเท่าไหร่เธอกระถาง6กระถาง6อยู่ในกระถาง6นิ้วต้นโตแล้วนะคะอยากให้ดูว่าโตแค่ไหนอ่ะเทียบกับมือใบจะใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วนะคะต้นนี้เปิดสวยทุกใบ เปิดสวยทุกใบแบบนี้แบ่งให้ในราคา250 บาทเท่านั้น สำหรับเจ้าปอแก้วค่ะ ต้นตั้งแม่แล้วนะ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรนะคะแล้วฟอร์มสวยด้วยนะคะปกติเจ้าปอแก้วต้นจะต้องสูงกว่านี้นะ อันนี้เป็นต้นเตี้ยเลยค่ะฟอร์มสวยๆนะคะ แบ่งให้ในราคา250 บาทนะเปิดป้ายทุกใบแล้วนะคะสำหรับเจ้าปอแก้วยิ่งเปิดสียิ่งสวยนะคะให้ดูใบใหม่นะยิ่งเปิดสียิ่งสดนะคะแล้วน้องก็เปิดป้ายทุกใบเลยเจ้าปอแก้วกระถาง6นิ้วไซส์ตั้งแม่ต้นนี้แบ่งให้250 บาทเท่านั้นนะคะต้นโตๆใบใหญ่ๆเท่าฝ่ามือเลยค่ะ เจ้าปอแก้วไซส์นี้มีแบ่งให้กระถางเดียวนะใครชอบต้นใหญ่ๆรีบเลยนะคะเจ้าปอนะ ที่กระถางนี้ คุณหญิงทองม้วนฟอร์มกอ คุณหญิงทองม้วนฟอร์มกอนะคะค่อยๆดูอันนี้1ต้น ฝั่งนี้1ต้นต้นโตๆไซส์ใกล้ๆกันอีก2ต้น ประมาณ4ต้นในกระถางนะคะคุณหญิงทองม้วนนะคะ กอกระถาง4นะคะคุณหญิงทองม้วนกัดสีแล้วสีชมพูมาแล้วเริ่มม้วนแล้วนะคะกระถางนี้มีประมาณ4ต้นในกระถางแบ่งให้ในราคา130 บาท เป็นกอที่เราทำมาให้เลยนะคะทำกอมาให้เลย เอาไปเลี้ยงต่อได้เลยนะคะให้โตกว่านี้ก็ได้หรือจะเปลี่ยนกระถางตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะเอาไปในราคา130 บาทคุณหญิงทองม้วนค่ะสีเริ่มมาแล้วแล้วใบก็เริ่มม้วนแล้วนะคะมีแบ่งกระถางเดียวนะไซส์เนี้ยเอาไปในราคา130 บาทมีประมาณ4ต้นในกระถางนะคะมีประมาณ4ต้นในกระถางนะเอาไป130 บาทพอจ้า ต้นนี้คือทรัพย์เศรษฐีนะคะ ทรัพย์เศรษฐีเดี๋ยวให้ดูอันนี้กอที่เราทำไว้นะคะนี่อลังมากอันนี้เป็นกอธรรมชาติเดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนอันนี้คือกอธรรมชาติเราใส่รวมไว้ประมาณ10ต้นได้นะคะน้องเพิ่งจะเริ่มฟื้นนี่แหละแล้วกัดสีเริ่มกัดสีแล้วนะคะ เม็ดสวยมากทรัพย์เศรษฐี อันนี้คือตัวอย่างที่ทำกอไว้นะคะไม่ได้ขายกอนี้นะ อันนี้ก็เอาต้นเล็กมารวมทำกอเหมือนกันนี่แหละค่ะแต่ว่าน้องกัดสีสวยมากสำหรับทรัพย์เศรษฐีนะคะที่แบ่งคือต้นนี้ แบ่งในมือนี้นะคะแบ่งต้นในมือนะมี2ต้นในกระถางกระถางนี้ทรัพย์เศรษฐีเอาไป70 บาทค่ะตกต้นละ35 บาทเท่านั้น ทรัพย์เศรษฐีมี2ต้นในกระถางนะคะเอาไป70 บาทค่ะให้ดูกอที่ทำไว้นะคะสวยแบบนี้แน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงนะตรงปกแน่นอนทรัพย์เศรษฐี2ต้นในกระถางเอาไป70 บาทค่ะ มาต่อที่ไฮไลท์ปิดท้ายต้นของคลิปนี้นะคะ มณีล้อมเพชรเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ แมลงกัดหน้าอ่ะ มณีล้อมเพชรต้นนี้เดี๋ยวให้ดูทีละใบ น้องด่างนะคะจริงๆน้องด่างมาได้เรื่อยแหละทุกใบเลยนะคะด่างทุกใบจริงๆมณีล้อมเพชรต้นนี้จิ๋วแจ๋วเหมือนกัน เนี่ยให้ดูนะคะสีแดงตรงปกไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่แผงนะ ต้นนี้ไม่แผงอันนี้คือต้นตรงปกเลยคือต้องเป็นแดงเข้ม ดั้งเดิมเลยนะคะจะต้องเป็นแดงเข้มแล้วด่างแดงอย่างนี้นะคะต้นนี้มณีล้อมเพชรแบ่งให้ในราคา200 บาทพอค่ะ นะคะมณีล้อมเพชรด่างสวยๆแบบนี้เอาไป200 บาทพอนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรนะ มาค่ะดูเดินทางมาจนจบคลิปแล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยสุพรรณ Channel เอาไว้ด้วยนะคะท่านใดที่ดูไม้แล้วชอบสนใจอยากซื้อต้นไหนให้จดชื่อและโทรที่เบอร์ 098-2650905 นะคะเบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะแนะนำเลยเวลาโทรสั่งซื้อจดชื่อแอดจะเช็คไม้ได้ง่ายมากเลยนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เขยสุพรรณ Channel ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ